สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม NNC Channel คลิปนี้ก็จะมาสปอยหนังเรื่องแก่เก๋าปะทะซอมบี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆสำหรับช่อง NNC Channel นะครับ จุดเริ่มต้นของการแพร่เชื้อระบาดซอมบี้ มันก็มาจากกลุ่มก่อสร้างกลุ่มหนึ่งนะครับ พวกเขาได้ไปขุดเจอประตูประตูหนึ่งนะครับ เป็นประตูที่โบราณมาก พอพวกเขาลงไปดูนะครับ มันก็มีแต่กะโหลกคนนะนะเต็มเลย มันก็มีคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ามันจะมีสมบัติไหม แต่พอเขากำลังหาสมบัติไปเรื่อยๆนะครับ มันก็มีซอมบี้นะเข้ามากัดกิน จนทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ แล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งนะครับ เขาเนี่ยโทรหาธนาคารนะนะแล้วบอกว่าเขาจะกู้เงินหน่อย เดี๋ยวผมจะส่งคนไปรับ พอมันคุยธุระเสร็จนะครับ มันก็เข้าไปเรียกสองคนที่เข้าไปในอุโมงค์ลับนั่น เรียกไปเรียกไปมันก็ไม่ออกมานะครับ เขาก็เลยได้เดินเข้าไป จากนั้นภาพก็ตัดมาหาพระเอกนะครับ พระเอกนี่เป็นคนใส่หมวกนะครับ ส่วนคนที่ไม่ใส่หมวกนี่เป็นน้องของเขา พวกเขาสองคนนะครับก็จะเอาข้าวเนี่ยมาให้ที่บ้านพักคนชรานะ แล้วในบ้านพักคนชรานะครับก็มีปู่ของเขาเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วก็มีผู้จัดการนะครับเขาเนี่ยมาดูที่นี้นะว่าเขาเนี่ยจะรื้อในอีกหนึ่งอาทิตย์ ปู่ของพระเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าไอ้ผู้จัดการพวกเราจะกินข้าวกัน แกไสหัวออกไปก่อนได้ไหม ฉันรู้แล้วนะว่านายจะรื้อที่นี่ แล้วในที่บ้านพักคนชรานะครับ ก็มีคนชราเนี่ยเต็มเลยนะครับ พระเอกกับน้องของเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะว่าเขาเนี่ยจะไปปล้นธนาคาร เพราะว่าพวกมันเนี่ยไม่อยากให้ปู่ของมันเนี่ยไร้ที่พักอาศัยนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาตรงคนงานก่อสร้างนะครับ เขาเนี่ยมีข่าวแล้วนะว่ามีอุบัติเหตุเกิดกับคนงานก่อสร้าง แต่ว่ายังไม่รู้สาเหตุ ต่อมานะครับพระเอกเนี่ยมันก็ไปรับเพื่อนของมันนะนะเพื่อนคนนี้เขามีทักษะในการดูแลความปลอดภัยนะครับ แล้วมันก็เป็นคนเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เช่นเสื้อผ้าแล้วก็หนวดเคราปลอม ต่อมานะครับ พวกพระเอกก็ได้ไปรับนางเอกนะ นางเอกมันก็ถามมานะว่ามีแค่นี้เองเหรอ พวกเราจะทำงานสำเร็จไหมล่ะ พระเอกมันก็บอกนะครับว่าพวกเราต้องการอีกคนนึง เพราะว่าเขาน่ะมีอาวุธปืน แต่นางเอกมันก็เถียงขึ้นมานะครับว่าเราจะไม่ยิงคนเด็ดขาด พระเอกมันก็บอกไปนะ เราไม่ได้ยิง เราแค่เอามาขู่เฉย จากนั้นนะครับเขาก็ไปรับไอ้หัวเหล็กนะ เพราะว่ามันเนี่ยมีอาวุธปืนเป็นคลังเลยนะ พอรับขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ไอ้หัวเหล็กมันก็เอาปืนเนี่ยแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆของมันนะนะ แล้วดูจากนิสัยมาแล้วนะครับมันเนี่ยจะไม่ค่อยฟังใครนะ จากนั้นนะครับพอมาถึงธนาคารเนี่ยพวกเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นคนงานก่อสร้างอะนะ พอเดินเข้ามาในธนาคารนะครับ มันก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ เจ้าของธนาคารเนี่ยก็เดินมาหามันนะนะ แล้วก็ถามกับพวกมันว่าต้องการเงินสดใช่ไหม พวกมันก็งงเลยนะว่าเอ้ายังไม่ได้พูดอะไรเลย จากนั้นนะครับเจ้าของธนาคารเนี่ยก็เลยบอกว่ามามากับฉัน ฉันจะพาไปเอาเงิน พวกมันก็เดินตามไปอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พอมาถึงห้องนะครับ เจ้าของธนาคารเนี่ยเขาก็บอกว่าไหนละเอกสาร พวกพระเอกมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็บอกว่าไม่มีครับเอกสารน่ะ แล้วเจ้าของธนาคารเนี่ยมันก็บอกอีกนะครับว่าพวกนายนะใช่มาจากเขตก่อสร้างนั้นไหม พวกพระเอกมันก็ดื้อไปอีกนะครับมันก็บอกว่าใช่ผมมาจากที่นั่นแหละแต่เอกสารน่ะเดี๋ยวจะส่งตามมาทีหลังพอพูดไปพูดมานะครับเจ้าของธนาคารเนี่ยมันก็เริ่มจะไม่ไว้ใจนะมันก็เลยกดออดขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้วไอ้หัวเหล็กเนี่ยมันก็เลยบอกว่าไม่มีเอกสารอะไรทั้งนั้นแหละส่งเงินมาไม่นั่งซ้ำซ้อนจากนั้นนะครับเจ้าของธนาคารเนี่ยก็ได้พาไปดูเงินนะนะพอพวกเขาได้เงินอะไรนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะออกไปจากธนาคารแห่งนี้นะพอเปิดประตูออกไปนะครับตำรวจเนี่ยเต็มเลยนะไอ้หัวเหล็กเนี่ยมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมันก็ยิงใส่ตำรวจอย่างเดียวเลยแล้วก็วิ่งกลับมาในธนาคารต่างคนก็ต่างบ่นนะครับว่าโอ้ยฉันไม่รอดแน่นอนแล้วพวกนายมีทางอื่นไหมเพื่อนของพระเอกนะก็บอกว่าไม่มีเลยมันมีทางออกแค่ทางเดียวจากนั้นแต่ละคนก็กุ้มใจเลยนะครับว่าเขาออกไปไหนไม่ได้จากนั้นพอพวกนี้ไม่มีทางเลือกนะครับมันเนี่ยก็ได้จับตัวประกันไปสองคนนะนะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้วพอมันจะออกไปเจรจานะครับมันก็เห็นว่าข้างนอกเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วตำรวจนี่หายไปหมดเลยนะเมืองนี่จะกลายเป็นเมืองร้างเลยนะครับทุกคนนี่อึ้งกันหมดเลยนะแล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับมันเดินแบบซอมบี้แล้วนางเอกเนี่ยก็บอกว่าถ้าเดินแบบนั้นน่ะฉันคิดว่ามันเป็นซอมบี้แน่นอนจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้ขึ้นรถแล้วก็ขับไปที่กบดานของพวกเขาอ่ะนะก็ตัดภาพมาที่บ้านพักคนชราที่ปู่ของพระเอกอยู่นะครับซอมบี้เนี่ยก็ได้มาบุกโจมตีแล้วนะปู่ของพระเอกเนี่ยก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยปิดประตูให้หมดพวกเราต้องอยู่ที่นี่ก่อนแล้วพวกเราค่อยคิดกันอีกทีว่าเราจะออกไปยังไงพอพระเอกมาถึงที่กบดานของเขานะครับเขาก็เจอซอมบี้ตัวหนึ่งอะนะกำลังเดินเข้ามาหาไอหัวเหล็กเนี่ยมันก็บอกว่ามาเดี๋ยวฉันจะจัดการเองมันก็เอาปืนยิงไปที่ขานัดหนึ่งอะนะไอซอมบี้ตัวนั้นก็ได้ล้มลงไปแล้วมันก็คุยโม้โอ้อวดเลยนะครับว่าไหนว่าซอมบี้ที่ว่าอืดๆซอมบี้มันก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็กัดไปที่แขนของไอหัวเหล็กนะครับแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็เลยเข้ามายิงที่หัวไปนัดหนึ่งอะนะไอซอมบี้ตัวนั้นก็ตายเพื่อนๆก็ต่างเข้ามาคุยนะว่าแกหัวเป็นเหล็กหัวไม่มีสมองแล้วมั้งเขาให้ยิงที่หัวกันใครๆก็รู้ว่าซอมบี้ต้องยิงที่หัวจากนั้นนะครับนางเอกเนี่ยเขาก็เดินมากับพระเอกนะเพื่อจะมาฟังวิทยุว่าข่าวข่าวในโลกข้างนอกเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างแล้วในระหว่างที่เดินมานะครับเขาก็บอกว่าไอ้หัวเหล็กนะมันกำลังจะกลายเป็นซอมบี้นะมันต้องมีใครสักคนนี่ต้องกำจัดเขาแล้วพอมาฟังวิทยุนะครับข่าวเนี่ยก็ประกาศออกมาเลยนะว่าโลกเนี่ยเกิดการแพร่ระบาดซอมบี้ไปหมดแล้วพอพระเอกเขากลับเข้ามาข้างในนะครับพระเอกเขาก็คุยกับเพื่อนว่าฉันน่ะต้องไปหาปู่ของฉันนะฉันต้องไปดูปู่ของฉันเพราะฉันคิดว่าปู่ของฉันน่ะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆไอ้หัวเหล็กเนี่ยมันก็บอกว่าไม่ได้แกจะเอาเงินของฉันไปไม่ได้เอากุญแจรถมานี่มันก็ได้แย่งกุญแจรถกับพระเอกมานะครับในระหว่างที่มันกำลังเถียงกับพระเอกอยู่นะไอ้ตัวประกันสองคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันก็ได้พูดนะว่าถ้าฉันออกไปจากที่นี่ฉันจะแฉหมดเลยว่านายคือใครพวกนายชื่ออะไรกันบ้างไอ้หัวเหล็กมันก็โมโหนะมันก็เลยบอกว่าไอ้ตัวประกันสองคนเนี่ยมากับฉันฉันจะพาไปขังไว้ก็ตัดภาพมาหาคุณปู่ของพระเอกนะครับมันก็ได้ไปเจอตาแก่คนหนึ่งนะเขานอนหลับอยู่นอกบ้านปู่ของพระเอกก็ตะโกนนะครับว่าเฮ้ยมีซอมบี้อยู่ข้างๆเข้ามาในบ้านเร็วๆพอมันตื่นนะครับมันก็บอกว่าอะไรนะไม่ได้ยินเลยพูดดังๆน้อยปู่ของพระเอกก็ตะโกนเลยนะว่าซอมบี้อยู่ข้างๆรีบมาเร็วจากนั้นนะครับตาแก่นี้ก็เลยเดินมาค่อยๆเดินมานะเดินแข่งกับซอมบี้มาซอมบี้ก็เดินช้าคุณปู่ก็เดินช้า ปู่ของพระเอกก็บอกเพื่อนๆของเขานะว่าหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เป็นอาวุธได้นะแล้วมาช่วยฉันฉันจะออกไปช่วยเขาจากนั้นนะครับปู่ของพระเอกเขาก็ออกไปช่วยปู่คนนั้นได้สำเร็จนะนะแล้วก็ตัดภาพมาหากลุ่มของพระเอกนะครับไอหัวเหล็กเนี่ยมันก็เอาตัวประกันสองคนเนี่ยมามัดไว้นะแล้วท่าทางมันเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่ดีแล้วมันก็เลยไปนอนพักผ่อนก่อนพอมันตื่นขึ้นมานะครับมันเนี่ยก็กลายเป็นซอมบี้แล้วนะไอตัวประกันสองคนเนี่ยก็ร้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยพระเอกมันก็ได้ยินเสียงนะครับมันก็เข้าไปช่วยน้องของพระเอกเนี่ยมันก็ได้ยิงไปที่หัวแล้วนะครับแต่ว่าไอหัวเหล็กนี่มันไม่ตายนะเพราะว่าหัวมันเนี่ยฝังเหล็กยิงยังไงก็ไม่ตายนะครับยิงยังไงก็ติดแต่เหล็กอย่างเดียวจากนั้นนะพระเอกมันยิงอะไรไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลยเอาระเบิดเนี่ยยัดเข้าไปที่ปากของไอหัวเหล็กคนนั้นพอไอหัวเหล็กมันโดนระเบิดแล้วนะครับไอตัวประกันชายเนี่ยมันก็ได้ปืนนะนะมันก็บอกว่าฉันน่ะจะออกไปข้างนอกแล้วฉันจะไปฟ้องตำรวจมาจับพวกนายให้หมดเลยแล้วไอ้กลุ่มพระเอกเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยนายนายดูข้างหลังก่อนซอมบี้สามตัวอยู่ข้างหลังนายนะมันก็บอกนะว่ามุกนี้ใช้ไม่ได้ผลกับฉันหรอกมุกนี้มันใช้มาหลายเรื่องแล้วพระเอกมันก็บอกนะว่าเออไม่เป็นไรงั้นก็โดนซะนายแล้วไอ้ตัวประกันชายมันก็โดนซอมบี้กินเลยนะครับพอมันโดนซอมบี้กัดเนี่ยปืนมันก็ลั่นนะนะแล้วลูกกระสุนเนี่ยมันก็ได้ไปติดเพื่อนของพระเอกนะครับแล้วเพื่อนพระเอกก็ตายแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็เข้ามาคุยกับตัวประกันผู้หญิงนะบอกว่าคุณจะไปกับพวกเราไหมคนนี้เขาก็เลยตัดสินใจไปกับพวกพระเอกนะครับแล้วมันก็ถามมานะว่าพวกนายจะไปที่ไหนล่ะพระเอกกับน้องมันเนี่ยก็บอกว่าพวกเราจะไปหาปู่ของพวกเราพวกเราต้องไปดูปู่ของพวกเราให้ได้ฉันเชื่อว่าปู่ของพวกเราเนี่ยยังไม่ตายแล้วนางเอกเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดพวกเราจะไปเนี่ยพวกเราต้องมีอาวุธปืนนะแล้วฉันคิดออกแล้วแหละว่าที่ไหนนะมีอาวุธปืนเยอะๆพวกพระเอกก็ได้มาที่คลังสมบัติของไอหัวเหล็กนะเพราะว่ามันมีปืนเยอะแยะมากมายพอได้อาวุธปืนแล้วนะครับพวกเขาก็ได้มาขโมยรถบัสนะนะเพื่อจะเอาไปรับคนชราพอเขาขับรถมาถึงบ้านพักคนชรานะครับซอมบี้เนี่ยก็ล้อมบ้านนี้เต็มเลยนะตัวประกันผู้หญิงเนี่ยก็บอกกับกลุ่มพระเอกเนี่ยว่าเดี๋ยวฉันจะขับรถล่อให้พวกนายเนี่ยเข้าไปเลยจากนั้นนะครับพวกพระเอกเนี่ยก็ได้ขึ้นไปบนหลังคานะเพื่อจะไปเข้าไปหาปู่ของเขาพอเข้ามาหาปู่ของพวกเขาได้นะครับพวกพระเอกก็ได้เอาปืนเนี่ยให้พวกคนชรานี้ใช้นะแล้วก็ถามกับพวกนี้ว่าลุงคุณตาคุณปู่พวกคุณใช้เป็นไหมแต่ละคนก็บอกว่าใช้เป็นใช้เป็นจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้สู้กับซอมบี้จนมาขึ้นรถได้พอขึ้นมาบนรถนะครับปู่ของพระเอกเนี่ยก็ถามว่าเอาปืนมาแต่ไหนกันแล้วกระเป๋านี่มันคืออะไรแล้วก็ถามกับตัวประกันผู้หญิงนะว่านี่หนูหนูเพื่อนพวกมันใช่ไหมตัวประกันผู้หญิงนี้ก็บอกว่าใช่ค่ะฉันเป็นเพื่อนนี่แหละเพิ่งเจอกันเมื่อตอนที่พวกเขาเนี่ยไปปล้นธนาคารมาพอปู่พระเอกมันได้ยินอย่างนั้นมันก็ด่าเลยนะว่าพวกแกจะปล้นเหมือนแม่กับพ่อแกไม่ได้นะแต่น้องของพระเอกเนี่ยมันก็บอกนะว่าก็ที่หาเงินมาเนี่ยก็เพื่อจะมาช่วยปู่ไงปู่มันก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นก็ดีไม่เป็นไรแต่คราวหน้าห้ามทำแล้วพอขี่รถไปเรื่อยๆนะครับรถเนี่ยก็เกิดเสียนะแล้วก็มียายแก่คนนึงนะครับเขาบอกว่าพวกเราใกล้แม่น้ำเราลงไปดูไหมบางทีอาจจะมีเรือก็ได้แล้วพวกเขาก็ได้ลงรถนะครับจะไปขึ้นเรือพอพวกพระเอกกับคนชราเนี่ยเขาขึ้นเรือไปได้หมดนะครับก็กำลังจะขับเรือออกไปนะแต่โซ่เนี่ยมันก็ดันพันอยู่ปู่ของพระเอกเนี่ยก็บอกว่าพวกแก ดูแลพวกนี้ด้วย พอปู่ของพระเอกล่ำลากับพวกพระเอกเสร็จนะครับเขาก็ได้โดดลงจากเรือนะ เพื่อจะมาเอาโซ่ออก แล้วซอมบี้นี่ก็เต็มเลยนะครับ พอปู่ของเขาเนี่ยเอาโซ่ออกได้นะ ซอมบี้ก็เดินมาลายล้อมตัวของปู่พระเอกเนี่ยเต็มเลยนะครับ น้องของพระเอกเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวนะเขาเลยโดดลงมาช่วย จากนั้นนางเอกเนี่ยกับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้โดดลงมาช่วยอีกคน แล้วในระหว่างที่ยิงซอมบี้อยู่นะครับ ปู่ของเขาก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่แก ฉันบอกให้พวกแกขึ้นไปบนเรือไม่เข้าใจหรือไง แล้วทุกคนก็เก็บกวาดซอมบี้ในบริเวณนั้นจนหมดเลยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ